เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ คันนี้ที่พี่ๆรอคอยอยู่สีขาวสวยๆ สีขาวมุก White Pearl มาแล้วค่ะ Toyota Fortuner 2.4V ปี 2017 เลขไมล์เพียง160,000เท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเรทฟรีดาวน์อยู่ 16,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะรายละเอียดของตัวรถ คลิปเต็มมิกกี้มีมาฝากแล้วจะพาไปดูทุกซอกทุกมุม ทุกฝาประตูแล้วก็ทุกจุดเลยค่ะ ไปดูต่อได้จากนี้นะ เดี๋ยวมิกกี้รีวิวให้ละเอียดครบถ้วนเลย รถเข้าใหม่ สภาพสวยเนี้ยเป็นยังไงรถคัดเกรดเป็นยังไงนะคะ พี่ๆดูได้จากคลิปนี้เลยมิกกี้มีคำตอบให้ตามไปดูกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กันกับมิกกี้เพชรยนต์อีกแล้วค่ะ วันนี้มิกกี้เอารถ Fortuner ที่พี่ๆหลายคนอาจจะรอคอยอยู่ก็ได้นะคะ เป็นตัว Fortuner ที่ทางเพชรยนต์เราอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยสำหรับ Fortuner สี White Pearl สีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะคะ สเปคนี้ใครรอคอยอยู่นะ พลาดไม่ได้เลยเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยรถยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพนะคะ คันนี้เอารีวิวคลิปเต็มแยกต่างหากมาฝากแล้ว หลังจากคลิปก่อนที่พาดูคร่าวๆเนาะสำหรับตัวอัปเดตสต็อกรถ Fortuner ที่น่าสนใจให้พี่ๆไปแล้วนะคะ วันนี้มีรีวิวแยกเดี่ยวมาฝากแล้วค่ะ ใครสนใจอยู่กันไปยาวๆเลยนะคะ คร่าวๆมิกกี้ก็จะพาดูด้านหน้าก่อน สีผิวรอบตัวรถโครงสร้างไปดูเบาะด้านในดูฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องแล้วก็สรุปจบกันท้ายคลิปนะ ดูกันไปทีละส่วนค่อยๆอยู่กันไปยาวๆเลยนะคะ คลิปนี้จะมีความยาวอยู่ประมาณที่ 15 นาทีเท่านั้น ใครสนใจก็ดูกันต่อ อยู่กันจนจบคลิปเลยนะคะ กดไลค์ให้กำลังใจกันได้นะ กดติดตามได้ถ้าเพิ่งเข้ามานะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของมิกกี้เลย ติดตามหรือว่าคอมเมนต์ติชมกันได้ด้านล่างเลยนะคะมิกกี้อ่านและยินดีน้อมรับทุกความคิดเห็นเลยค่ะ ใครสนใจรถที่น่าใช้งานแล้วก็เป็นรถบ้าน PPV รถ 7 ที่นั่งอยู่กำลังหาเปลี่ยนในช่วงปีใหม่อยู่นะคะ แนะนำเลย คันนี้เนี่ยเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวรถเป็นรถปี 2017 เครื่องยนต์นะคะเป็นตัว 2GD นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นเครื่อง 2004 นะคะพี่ๆ อันนี้ด้านหน้าไฟของเขารถปี 2017 จะได้เป็นไฟ Bi Beam LED ไปแล้วนะ ไฟ Bi-Beam LED คืออะไร ไฟ Bi-Beam LED ก็คือไฟที่ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติในช่วงกลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกนะคะ ในการขับรถที่ทาง Toyota มอบให้นั่นเอง ไฟหน้าของเขามีไฟ Daytime เป็นไฟ LED ตัดมากับขอบโครเมียมด้านกระจังหน้าตรงนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ ดูโครเมียมของเขาสภาพคือยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพนะคะพี่ๆ อันนี้แค่คราบเปื้อนเฉยๆเนี่ย ไม่มีรอยหินดีสะเก็ดหินเลยเงาวับเล่นแสงมากๆเลย สันเหลี่ยมของตัวฝากระโปรงรถนะคะ คงเส้นคงวาฝากระโปรงเดิมแน่นอน ไม่มีการถอดมา เดี๋ยวมิกกี้พาไปดูนะ ตอนนี้ดูสีผิวตัวรถก่อน รอยผิวเปลือกส้มไม่มีเลยค่ะพี่ๆ เงาวับสี glitter สี White Pearl แท้แน่นอน ไม่มีการกลับสีสาดสีมา รอยหินดีสะเก็ดหินตรงฝากระโปรงด้านหน้า หรือว่าในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ ไม่มีให้เห็นเลยค่ะ อันนี้คือเนียบมากเลยนะคะ สภาพสีผิวตัวรถเนี่ยสวยเนียนมากๆเลย ใสกริบเลยโคมไฟของเขาด้านข้าง เมื่อกี้ดูด้านซ้ายไปแล้วมาดูด้านขวากันต่อค่ะ ด้านขวาก็ไม่มีรอยหินดีดสะเก็ดหินเลยนะ ไม่มีรอยรั่วซึมของไอน้ำไม่มีรอยแตกของตัวโคมไฟเลย สวยเนี้ยบแบบใสกริบแบบนี้เลยค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะสำหรับตัว Fortuner คันนี้ แล้วเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นไฟเดิม แน่นอนมีไทยโคยโตะอยู่นะคะ ครอบมาด้วย แต่ง detail เป็นตัวโครเมียมครอบมานั่นเอง กันชนนะคะ ไม่มีรอยอ้ารอยแง้มเลย รอยต่อระหว่างตัวถังกับกันชน ยังเสมอกันทุกจุดเลยค่ะ ราคาคันนี้เนี่ย จากราคาป้ายแดงออกห้างนะคะ อยู่ที่ 1,419,000 บาท วันนี้เพชรยนต์หั่นราคาไปหายไปหลายแสนเลย รถปี 2017 คันนี้ตั้งขายอยู่ 829,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาเคาะมาแล้วมีมาให้ และออปชันของเขาก็มีมาครบนะคะ สภาพโครงสร้างแน่นอนว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมา มีการันตีนะคะ ประวัติศูนย์แท้เดิม 100% เช็คจากเลขตัวถังได้เลย ตัวกันสาดติดมาให้แล้วราง rack ด้านบนมีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ไปดูกันช่วงล่างต่อเลย ส่วนใหญ่ถ้าซื้อรถมือสองก็จะกังวลกันในเรื่องของช่วงล่างใช่ไหมคะ หรือตัวโครงสร้างอ่ะมาดูช่วงล่างกันต่อเลย เริ่มจากตัวล้อเนี่ย ตัวล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กล้ออัลลอย 6 รูนะคะ ขนาด 18 นิ้วไปแล้วเป็นสี two-tone แบบนี้ รัดมาด้วยยาง Bridgestone ซึ่งเป็นยางที่ดอกยางยังหนาๆลึกๆอยู่ด้วย ขับไปได้อีกยาวๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ ด้านในโครงสร้างนะคะ ตรงนี้ไปดูกันต่อเลยค่ะ ขออนุญาตพาพี่ๆไปมุดดูโครงสร้างนะ สภาพตัวรถด้านในนะคะ โครงสร้างยังการันตีอยู่เลยว่า นี่เลยค่ะ ตัวโช้คต่างๆ ไม่ได้มีปัญหาเลยนะ จุด mark QC แต้มสียังมีอยู่ครบ ด้านล่างอันนี้คือล้างมาให้แล้วนะคะ ก็คือยังไม่ได้ปรับสภาพแต่ว่าล้างถ่ายรูปรถเข้าใหม่แล้วนั่นเอง เนี่ยโครงสร้างด้านล่างไม่ได้มีปัญหาใด ๆ เลย กล้าโชว์ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ แน่นอนเพชรยนต์เราขายความจริงใจนะคะ ขายรถที่เป็นรถกู๊ดเกรดคัดเกรดมาแล้วทางนั้นคัดสรรมาให้พี่ๆแล้ว 100%ค่ะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีเกิดอุบัติเหตุหนักมา ไม่จมน้ำมาไม่กลับสีกอไม้มาอย่างแน่นอนค่ะ หารถมือสองที่น่าใช้งานแล้วก็น่าไว้ใจนะคะ มาหามิกกี้ที่เพชรยนต์ไม่มีผิดหวังแน่นอน กระจกบานหน้าไม่มีการเคลมมา 100%ค่ะ โลโก้คำเตือนเติมยังอยู่ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบนะ แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มไปให้แล้วด้วย รู้สึกว่าฟิล์มบานหน้านี้จะต้องแก้ไขนะคะ อันนี้เดี๋ยวมิกกี้ดูแลให้ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยถ้ามาจากมิกกี้นะ มาหามิกกี้ มิกกี้ดูแลจนจบเคส ดูแลดุจญาติมิตรเลยค่ะพี่ๆ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะคะคันนี้แล้วก็ได้ไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ LED แบบรมดำไปแล้วด้วยสำหรับตัว Fortuner 2.4V ปี 2017 คันนี้นะคะ ด้านข้างตัวรถ มาดูกันต่อผิวสีผิวด้านข้างของตัวรถเนียนๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ไม่มีรอยเปลือกส้มแน่นอนเคาะไปนะคะ สีเดิมบางเดิมแน่ค่ะ แล้วก็ตัวครอบจับประตูเป็นโครเมียมไปทั้ง 4 บานแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ แล้วก็เป็นตัว Immobilizer ด้วย สามารถปลดล็อกได้ทั้งซ้ายและก็ขวาสำหรับห้องผู้โดยสารตอนหน้านั่นเอง สัญญาณเตือนการขโมยมี แล้วก็กระจกเดิมแท้ part เดิมโรงงาน ทุกบานแน่นอนค่ะ คิ้วกันสาดอย่างที่บอกติดมาให้แล้วนะคะ มีรางบันได มาให้ด้วย อันนี้ก็คือสภาพไม่ได้ชำรุดเสียหายใช้งานได้ปกติเลยค่ะ เต็มทุกฟังก์ชันแน่นอนใช้งานได้ทุกจุด อันนี้ก็ลอง test drive มาให้แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ test แบบ run-in นะคะ แต่ว่าช่วงล่างเนี่ยแน่นอนพวกแชสซีอะไรด้านล่างด้านหลังไม่มีปัญหานะคะ แล้วตัวรถปี 2017 ในรุ่นของตัว 2.4V เนี่ย เป็นตัวดิสเบรก4ล้อแล้ว เป็นทั้งดิสหน้าดิสหลังเลยสำหรับ Fortuner คันนี้นะคะ มาดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ เจ้าของเดิมติด scuff plate มาให้ด้วยแล้วนะคะสำหรับด้านหลังเป็นโลโก้ Fortuner scuff plate เดิมแท้จากทาง Toyota แน่นอน เทคโนโลยีของเขาที่มีเพิ่มติดรถเข้ามาด้วยก็คือเป็นตัวกล้องถอยพร้อมตัวเซ็นเซอร์วัดระยะด้านหลังนะคะ อีกหนึ่งจุดอันนี้ก็ไม่ได้เป็นกล้องที่หลอกตามากนะ ถือว่าใช้งานได้จริง แล้วก็ใช้งานได้จริง 100% เลยค่ะ ไม่หลอกตา ในสถานการณ์ต่างๆนะ ได้ทุกสถานการณ์เลย รถใหญ่อย่างนี้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้ เพราะว่ามีตัวเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกมาครบครันมากๆเลยค่ะ ตัวยางอะไหล่นะคะ มีมาให้จะอยู่ในส่วนด้านล่างของตัวรถแบบนี้ แล้วดูกันชนด้านหลังนะคะ มีไฟแต่งทับทิมมาให้ด้วย ด้านหลังไม่มีรอยขูดขีด ไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ เลย เนี่ยไฟด้านหลังของเขาเป็นไฟ light guiding นะคะ มาให้แบบนี้ มีตัวกระจกไล่ฝ้ามาให้สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เสาวิทยุเป็นแบบ shark fin ไปแบบนี้ แล้วก็มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันต่อค่ะ ด้านขวาของตัวรถ สีผิวตัวรถเนี่ยสวยๆเนียนๆ ไม่มีลักยิ้มแก้มข้าง สันเหลี่ยมของเขานะคะ คมชัดเป๊ะหมดเลย นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือรถยังปรับสภาพไม่100%นะพี่ๆ ถือว่าสวยเนียบมากๆเลย ดูแผงประตูด้านข้างของเขาตรงนี้นะคะ ไม่มีชำรุดเสียหาย ไม่มีรอยขีดข่วนโดนของแข็งเลย ตรงนี้ก็คือเป็นบุนุ่มหมดเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ได้เป็นวัสดุหนังนะคะ หนังสังเคราะห์สีน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลลักชูน้ำตาลพรีเมียมมากๆเลยแบบนี้ไป สภาพตัวรถเนี่ยสวยเลย กระจก ไฟฟ้าไปทั้ง 4 บานพร้อมอัตโนมัตินะคะ มาดูกันต่อในส่วนรายละเอียดของโครงสร้างตัวรถ เนี่ย หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไข มีตัวชายล็อกมาให้นะคะ ด้านข้างตรงนี้เอาเล็บจิกเข้าได้เลยเนี่ย สีเดิมโรงงานแน่นอน เล็บจิกเข้านะคะ ไปดูกันต่อเลย โครงสร้างของเสาตัว B กันบ้างค่ะ มาดูตรงนี้เลยเริ่มจากด้านขวาก่อนเลยนะคะพี่ๆ หัวน็อตไม่มีการถอดการขันการไขแน่นอน แล้วสีแบบนี้นะคะ สีเล่น glitter แบบนี้ แน่นอนว่าไม่เคยสาดสีกลับสีมาสีเดิม จากทางโตโยต้าแน่นอนค่ะ เขามีสี signature ของเขา สปอตเม็ดอาร์คนะคะ มีให้เห็นอยู่ตรงตัวประตู ตรงนี้สีขาวอาจจะสังเกตยากนะ สปอตเม็ดอาร์คมีให้ครบเลยค่ะพี่ๆ แน่นอนว่าไม่มีการถอดเปลี่ยนประตูมาอย่างแน่นอน ในส่วนของเสาตัว B ฝั่งขวานะคะ แล้วตัวสภาพตัวเบาะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพ 100% ตัวเบาะเนี่ยปรับเอนได้ 2 ระดับนะคะพี่ๆ อันนี้ก็คือแนวชันตั้งหลังตรงเลยนะ กับเอนปรับไปอีกระดับหนึ่งให้นั่งสบายขึ้น ก็ปรับฟังก์ชันการใช้งานได้แบบหลายรูปแบบมากๆเลย แล้วก็ขึ้นลงง่ายนะคะสำหรับตัว Fortuner ในแถวที่ 2 แล้วก็ตอนที่ 3 นั่นเอง ด้านบนหลังคานี้ไม่ต้องทำความสะอาดอะไรเลยค่ะสำหรับผ้าบุหลังคามา ไม่มีรอยเจอไม่มีคราบเปื้อนคราบสกปรกให้เห็นเลย แล้วก็แอร์เนี่ย ลองแล้วมิกกี้ test มาให้แล้วนะคะ ใช้งานได้ทุกจุดเลย เย็นฉ่ำทั่วห้องผู้โดยสารรอบคันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นแถวหน้าตอนกลางตอนหลังนะคะ นั่งสะดวกสบายกันเลย ไปดูกันต่อเลยค่ะ ด้านในตัวรถเนี่ย แผงประตูด้านนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยเนียบมากๆเลย ตัวโครเมียมไม่มีหลุดไม่มีลอกเลยด้ามจับประตูด้านใน ตัวแดชบอร์ดตรงนี้ฟอนต์ทุกอย่างยังอยู่ครบไม่หลุดไม่ลอกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าไปแบบนี้แล้วก็ด้านข้างเป็นอัตโนมัติทั้ง 4 บาน พร้อมกับตัวระบบป้องกันการหนีบค่ะ พี่ๆใช้งานได้ยาวๆเลย 829,000 บาทเท่านั้นนะคะ จากราคาออกห้างป้ายแดง 1,419,000 บาทนะคะ พี่ๆคุ้มเลย คันนี้สภาพสวยเนี้ยบวิ่งใช้งานไปก็เฉลี่ยนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่เป็น good grade อยู่ รถ good grade ต้องวิ่งไม่ถึง 30,000 โลต่อปีนะคะ หัวน็อตเนี่ย ไปดูกันต่อเลย เห็นไหมคะ หัวน็อตตรงนี้ก็ไม่มีรอยถอดรอยขันรอยไขเช่นเดียวกัน โครงสร้างตัวรถรับประกันว่ารถไม่เคยมีพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอนค่ะ ตัวรถนะคะสำเนาเล่มเช็คได้โดยตรงจากทางศูนย์โตโยต้าเองเลย เพราะว่ารถทุกคันของเราที่เป็นรถ good grade เรากล้าการันตีว่าประวัติเดิมศูนย์แท้ 100%แน่นอนค่ะ เช็คได้ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลย maintenance รักษานะคะ ตลอดระยะการใช้งานโดยตรงจากศูนย์เท่านั้นล้วนๆ 100%เลย มาดูกันต่อค่ะ กุญแจของเขาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ ปุ่ม Push Start จะอยู่ทางด้านข้าง แต่ต้องแจ้งก่อนนะว่า คันนี้เนี่ยถ่านรีโมทมันใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวมิกกี้เปลี่ยนให้นะคะ ดูแลให้ด้วย แล้วก็จะเช็คด้วยว่ามีกุญแจสำรองอยู่ไหม ปุ่ม Push Start อยู่ทางด้านขวาของตัวรถ นี่เลย ถ้าถ่านมันใกล้หมดนะคะพี่ๆ ถือว่าเป็น trick เล็กๆนะ ถ้าเป็นกุญแจแบบ Push Start แบบนี้ สามารถเอากุญแจไปใกล้ๆปุ่ม Push Start แล้ว Start ได้ก็ทำได้ปกติเลยนะคะ มาดูแดชบอร์ดด้านข้างกันต่อ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้เปิดด้านหลังของตัวรถนะคะ ด้านหลังของ Fortuner คันนี้เป็นเปิดแบบไฟฟ้าระบบไฟฟ้าแล้วนะ Power Door Off ก็มีให้นะคะ แล้วตัวนี้ก็เปิดฝาถังน้ำมัน จะอยู่ตรงนี้กับตัวฝากระโปรงด้านหน้าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ ตอนนี้มาดูด้านในกันต่อเลยค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแสดงผลแบบ MID แบบนี้นะคะ ด้านจอตรงกลางจะเป็นดิจิตอล แล้วก็บอกเลขไมล์คันนี้เนี่ยเลขไมล์ 160,000 กิโลเฉลี่ยต่อปีวิ่งไม่เกิน 30,000 โลนะคะ รถปี 2017 ที่สวยเนี้ยบอยู่ ดูตัวพวงมาลัยนะคะ สภาพการใช้งานของเขาก็ถือว่าทนุถนอมใช้ได้เลยทีเดียว ตัววัสดุหนังตรงนี้นะคะ ไม่ได้หุ้มมาใหม่เลยนะ เป็นของเดิมไม่มีหนังหลุดหนังลอกเลยค่ะ แล้วตรงนี้เป็นลายไม้ที่เป็นดำด้านตรงนี้ข้างบนนะคะ แอร์แบ็กได้ไปรอบคันเลย 7 ใบ ปุ่ม multifunction มีมาให้ทั้งซ้ายขวา มีเกียร์ Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัว Cruise Control นั่นเอง ก็ถือว่าโอเคเลยครบครัน ไปดูฟังก์ชันการใช้งานด้านในต่อสำหรับตัวหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางตรงนี้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนตรงกลางตรงนี้มีตัวอ่านแผนที่ให้ด้วย แต่ต้องใส่ SD card นะ ช่อง SD card อยู่ตรงนี้นะคะพี่ๆรูเสียบ SD card มาไปดูกันต่อเลยค่ะ ตัว Audio ต่างๆนะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลย FM AM ได้ Display ได้นะคะ แล้วก็แผ่น CD มีช่องใส่แผ่น CD อยู่ตรงนี้อยู่ แล้วก็ทัชสกรีนอะไรได้ปกติเลย แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะพี่ๆ ปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็ปรับเป็นแอร์ออโต้ได้แบบนี้ นี่เลย เย็นทั่วห้องผู้โดยสารแบบเย็นฉ่ำมากๆเลยตอนนี้ ด้านนอกเดี๋ยวขออนุญาตเบาแอร์สักนิดนึงนะคะ เบาพัดลมแอร์ นี่เลยค่ะ ด้านนอกห้องผู้โดยสารเนี่ย อุณหภูมิตอนนี้อยู่ 32 องศา ก็ถือว่าอบอ้าวใช้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วย แต่พอสตาร์ทรถขึ้นมาด้านในนะคะพี่ๆ เย็นฉ่ำเลย สตาร์ทรถปุ๊บเย็นปั๊บเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีปรับฟังก์ชันเป็น Eco Mode ได้ด้วย เห็นไหมคะ ตอนนี้มิกกี้ปรับเป็น Eco Mode อยู่นะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วตรงนี้เป็นช่อง Cool Box นะคะ เอาไว้ใส่พวกเครื่องดื่มเย็นๆนะ ชื่นใจเอาใส่ไว้ตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็คือเป็นกล่อง Cool Box นั่นเอง ไปดูกันต่อเลยค่ะ ตัวสำเนาเล่มของเขานะคะ ชุดสมุดคู่มือการใช้งานมีมาให้ครบนะคะคันนี้ แล้วก็ตัวสำเนาเล่มมีมาครบทุกคันนะคะ เลขตัวถังตรงเดิมแน่นอน อันนี้เนี่ยเป็นรถมือเดียวนะคะพี่ๆ รถผ่านการใช้งานมามือเดียวเท่านั้น 160,000 กิโล ถือว่าโอเคเลย ช่องเก็บสายแว่นทำงานได้ปกตินะคะ ไฟด้านบนเป็นไฟ LED แล้วสติกเกอร์นี้ติดมาตั้งแต่ออกจากป้ายแดงนะคะ ยังอยู่อยู่นี่เลย ตัวนี้แผงบังแดดของเขานะคะ มีกระจกทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย พร้อมกับตัวไฟอ่านแผนที่นะ นี่เลยค่ะ ใช้งานได้เดิมๆทุกจุด มิกกี้บอกแล้วว่าใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเลย คันนี้เป็นตัว 2.4V ปี 2017 ตัวขับ 2 นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ เป็นเกียร์ขั้นบันไดแบบนี้ เป็นเกียร์ 6 จังหวะ เปลี่ยนเกียร์ได้smooth มากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่บอกนะ มีตัว Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้ใช้งานด้วย เบรกมือของเขาจะอยู่ตรงนี้ดูตัวหุ้มหนังเบรกมือ ยังสวยเนี้ยบอยู่เลยค่ะพี่ๆ ตรงนี้ช่องใส่แก้วนะคะ วางแก้วได้ 2ตำแหน่ง แล้วก็ช่องเก็บของเล็กๆ ตรงนี้อีก 1 จุด นี่เลย ตัวที่วางแขนตรงกลางก็ไม่ได้ชำรุดเสียหายใดๆเลยนะคะ สภาพยังสมบูรณ์อยู่ เดี๋ยวมีไปทำสปาเก็บรอยย่นตรงนี้ให้อีกนิดนึงนะคะ ช่องเก็บของต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลย ดูดีทีเดียวเลยค่ะพี่ๆ คันนี้ในราคา 829,000 บาทนะคะ ถือว่าคุ้มค่าเลยผ่อนแบบเรทฟรีดาวน์นะ ใช้ได้เลยกันไม่ได้ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะคะ ออกรถ0 บาท 16,000 ต่อเดือนเท่านั้นค่ะพี่ๆ ยาวๆไปถึง 84 งวดโดยใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 13,000 เท่านั้นเริ่มต้นนะ แต่ว่ามิกกี้คำนวณคร่าวๆไว้เพราะว่ายังไม่รู้สเปคเครดิตของพี่ๆ ที่เป็น FC นะคะ ที่ดูอยู่นะขณะนี้ หรือใครไม่แน่ใจเครดิตตัวเองไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ หรือว่าไม่ค่อยหาข้อมูลเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ขี้เกียจหาข้อมูลเองนะคะ สามารถทักมิกกี้มาได้เลยเบอร์ที่ด้านล่างที่พี่ๆเห็นนะ 065 602 6295 นะคะ มิกกี้ยินดีให้คำปรึกษาทั้งเกี่ยวกับตัวรถเองแล้วก็การจัดไฟแนนซ์นะ มิกกี้มีคำตอบให้พี่ๆทุกเคสแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมิกกี้ขออนุญาตไปเปิดฝากระโปรงด้านหน้าให้พี่ๆดูสักครู่นะคะ